แล้วมีช็อตหนึ่ง ล่องเรือแม่น้ำแซนอยู่ที่ปารีสเป็นคนสูงวัยอ่ะเดินเข้ามาทักแบบแล้วเป็นคนตลกมากนะเนี่ยอะไรเงี้ยกูบอกอ๋อครับครับครับขอบคุณมากครับอะไรเงี้ยเออแล้ว
อืม
มีประกันยัง ป้าเคยสั่ง ยิงคน
เดี๋ยว
ที่ป้าไม่พอใจป้าสั่งยิงเลยไหน มันอยู่ไหน รายการต่อไปนี้จัดทำมาตอนรถติดมากบนท้องถนนแต่ก็อยากจะเล่าเรื่องให้คนอายุ 16 ปีขึ้นไปได้รับชมได้รับฟังเพราะอาจจะมีคำหยาบคายเช่นชิปหายไปเลยไม่รู้มีเรื่องอะไรต้องแชร์แต่ก็มีสาระอยู่นะวาซาด้วยรักจากใจอินทนนท์เอง ตรงฟารินน่าใช้ทุกวันเขาก็รักนะครับบอกเลยนะครับเพราะว่าครีมของเราเนี่ยนะครับเป็นครีมของคุณหมอที่คุณหมอไว้ใจและก็ปลอดภัยจากสารเคมี 100% นะครับมีทั้ง day cream night cream มาร์คเขียวแล้วก็สบู่ทองคำสั่งได้ที่ 0863774249 เลยจ้า ทาครีมของเรายืนเฉยๆเขาก็รักจ้าบอกเลย <laughs> รถติดเล่าเรื่องของกู สวัสดีนะครับท่านผู้ชมสวัสดีนะครับกล้องนี้นะครับสวัสดีกล้องนี้นะครับสวัสดีกล้องนู้นด้วยนะครับสวัสดีกล้องนี้นะครับสวัสดีกล้องข้างหลังเลยนะครับสวัสดีทุกกล้องเลยนะครับโห production ใหญ่มาก มาในคอนเทนต์รถติด เล่าเรื่องก็คือช่วงรถติดอ่ะ เราก็จะมีความแบบว่าอยู่กับตัวเองแล้วก็จะรู้ว่าน่าเบื่อจังเลยแบบฟังเพลงจนแบบหมด playlist แล้วว่ามึงแล้วก็แบบไม่รู้จะคุยกับใครแฟนก็ไม่มีเพื่อนก็ติดผัวติด
กล้วย
เหี้ยเพื่อนน่ะ
อ่า
คุณพ่อคุณแม่ก็คือไม่สามารถพูดคุยได้เลยเพราะว่าน่าจะรำคาญเราไปแล้วเพราะพูดคุยกันทั้งวันทั้งวี่ไปหมดเลยบางทีช่วงโควิดก็คือคุยกันจนไม่รู้จะคุยอะไรนอนหมอนแตกกันหมดเลยไม่มีงานทำอีสัตว์แล้วช่วงมีงานคือรถติดเนี่ย ไม่รู้ทำอะไรก็เลยเล่าเรื่องดีกว่าเป็นเรื่องที่ ความ friendly ของเราเป็นเหตุพูดอย่างนี้ดีกว่าเท้าความไปเมื่อ 3 ปีที่แล้วเราก็ได้มีการไปเที่ยวทริป ที่ประเทศ ฝรั่งเศสกับเนเธอร์แลนด์2ประเทศไปประมาณสัก1 อาทิตย์กว่า
วิวไปนานอยู่เลยพี่นะ
ไปนานไปได้ไม่นานเหมือนจะไปอยู่ <laughs> แล้วก็ปกติเวลาไปเที่ยวเนี่ยแม่จะเป็นคนจัดทริป แล้วคุณแม่ก็จะเป็นคนที่แบบ
อ่า
ชักชวนเพื่อนชวนครอบครัวเพื่อนชวนครอบครัวคนที่เคยไปทริปมาก็ประมาณเกือบ15 คนแต่ครั้งที่แล้วอะครอบครัวเพื่อนแม่ขาดไป2ครอบครัวก็เลยกลายเป็นว่าเราต้องไปหาคนมาโปะเพิ่มเพราะไม่งั้นเราต้องจ่ายราคาเพิ่มจาก 70,000 กว่าบาทเป็น 150,000แม่ก็เลยรู้สึกว่าแบบ
หนูจ่ายสองเท่า
ให้เอเจนซี่อ่ะให้คนที่ดูแลทัวร์ทริปนั้นนะเป็นคนหาให้แม่กูก็แบบไม่ได้อะไรอยู่แล้วเพราะว่าใครก็ได้ขอให้มันโปะเพราะมันใกล้ไปแล้วอะถ้าไม่มีเราต้องจ่าย
อืม
150,000มึงซึ่งเพิ่มเยอะมากเสร็จปุ๊บ ก็ได้มา2ครอบครัวก็ไปกัน ไปถึงสนามบินก็ไม่ได้มีอะไรพูดคุยกันปกติมึงก็คือแบบกูสนิทกับพี่ไกด์ชื่อพี่แอดคือกูไปเที่ยวทริปกับพี่แอดบ่อยมากเพราะพี่แอดเป็นคนที่แบบเที่ยวแล้วแบบสนุกแล้วเหมือนเป็นไกด์ที่แบบมีประสบการณ์เยอะอะเขาเป็นคนที่เวลากูถามอะไรเขาตอบได้หมดแล้วเขาไปถึงกันก็คือสนามบินก็คือไปบินกันไป12
อ่า อืม
ชั่วโมงก็หลับบ้างไม่หลับบ้างแล้วประเด็นที่ไม่ได้หลับเลยกูไม่ได้หลับเลยเพราะ กูงงมากว่ากูมีดวงสมพงษ์ กับเด็ก ก็คือก่อนขึ้นเครื่องก็จะมีเด็กกลุ่มหนึ่งคือนั่งอยู่ในลาวมันเป็นแบบเด็ก 3-4 ขวบอะไรเงี้ยคิดในใจ สาธุอนุโมทนาสาธุบุญที่ทำมาทั้งหมดเนี่ยขอให้อ่ะนั่งกับเด็กอีสัตว์สรุปคือนั่งข้าง เด็กฝรั่งอ่ะมึงเข้าใจปะแล้วก็โอ๊ยดังมากมึงเสียงดังมากแล้วมันทำอะไรไม่ได้คือมันควบคุมไม่ได้เด็กก็คือเด็ก มันก็ประสาทเสียประมาณนึงอะแล้วพอไปถึงคือกูก็เดินเหมือนผีตายซากมากอะคือกูแบบไม่ได้นอนเลยแล้วกูก็แบบก็เหนื่อยอะพอไปถึงก็
อืม
entertain ปกติก็มาถึงนับคนครบจากสนามบินที่ฝรั่งเศสใช่ไหมก็รอรถทัวร์เสร็จปุ๊บก็ขึ้นรถทัวร์กันไปก็ไกด์ก็แนะนำว่าในวันนี้เราจะไปนั่นไปนี่นะครับเขาส่งมุกมากูก็ยิงกูก็เล่นเพื่อที่ว่าจะได้ให้อีกสองครอบครัวผ่อนคลาย
อ๋อ
ซึ่งสองครอบครัวมันก็จะมีแบบ
อืม
มีคุณป้าหนึ่งคนกับ หลานสองคนหนึ่งครอบครัวแล้วอีกสองคนก็เป็นแบบ
อืม
feel แฟนที่มาด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยก็ผ่านไปก็เล่นกันแล้วก็เด็กสองคนก็ชอบมาคุยกับกูว่ากูตลกมากอยู่บนรถกูก็เล่นมุกเล่นอะไรกับพี่แอดแบบส่งมุกกันแล้วมีช็อตหนึ่ง
อ่าฮะ
ล่องเรือแม่น้ำแซนอยู่ที่ปารีส
เยโด
feel like อะ Emily in Paris
หรูเลย
ใช่
Emily Cooper?
Bonjour.
Bonjour.
หรูมาก
Luxury
luxury มากงงมากฟังดีๆนะมึงต้องฟังดีๆ
อ่าฮะ โอเค โอเคโอเค
คือ คุณป้าคนหนึ่งเป็นคุณยายหน่อยเป็น feel ไม่ใช่ป้าเป็น feel แบบผมหยิกๆเหมือน feel คุณยายเราที่แบบเป็นคนสูงวัยอ่ะเดินเข้ามาทักแบบน้องมาเที่ยวกี่รอบแล้วดูชำนาญจังเลยแล้วเป็นคนตลกมากนะเนี่ยอะไรเงี้ยกูบอกอ๋อครับครับครับขอบคุณมากครับอะไรเงี้ยแล้ว
อืม
มีประกันยัง เนี่ยเห็นเดินทางบ่อยมีประกันเดินทางยังขายประกันให้กู บนแม่น้ำแซน
เยโด
ที่ฝรั่งเศส กูก็แบบ อาเมนป้าอยู่ที่จังหวัดนี้นะโอ้ยของป้านี่ใหญ่มากเลยเหมือนแบบป้าเป็นแบบเหมือนเป็นตัวแทนขายประกันที่ใหญ่ที่สุดเลยไม่เชื่อลองไปถามดูดิป้าชื่อนี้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 นะลองไปดูแจกนามบัตร นี่นามบัตรครบสูตรนักขายประกันตัวจริงโอเครับไว้ขอบคุณมากครับนั่นนนก็ไม่มีอะไรก็เดินผ่านไปแล้วเด็กสองคนก็มาถ่ายรูปกันกูก็ผัดกันถ่ายนั่นนนบนแม่น้ำมันสวยมากมึงมันสวยมากจริงๆดีจริงแล้วใครเคยไปก็จะรู้เนาะวันที่1ผ่านไปวันที่2ก็คือไปเที่ยว
อืม
outlet ไปเดินซื้อของช้อปปิ้งเด็กสองคนนี้ก็เหมือนเดิมแบบพูดคุยเหมือนเป็นเด็กแบบม.4 กับม.6 กับมึงม
อ๋อ
.6 ก็กำลังจะเอนทรานซ์กำลังจะสอบตรงกำลังจะนั่นนี่เขาก็ปรึกษาว่ากูเคยผ่านมาแล้วเหมือนกูจะมีความรู้แหละก็ไม่ได้มีอะไรมากมายวันที่3เข้าวันที่3สุดปังอันเนี้ยป้าเขาก็เป็น feel แบบว่าก็ปกติเหมือนเดิมคุยปกติเราอะสนิทกับทุกคนบนรถอยู่แล้วเพราะเราไปเที่ยวด้วยกันบ่อยแล้วอีก5คนเราเพิ่งจะมารู้จักกันอะไรเงี้ยวันที่3ก็เที่ยวก็เหนื่อยมากพิพิธภัณฑ์ไปนั่นไปนี่เป็น feel แบบเหมือนกูเรียนโบราณคดีอะอีสัตว์พากูไปดูพิพิธภัณฑ์เก่งมากกูก็งงเหมือนกันวันนั้นนอนโรงแรมนั้นคืนหนึ่งก็มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นมา กริ๊งรับกูพูดภาษาอังกฤษแล้วกูแบบว่ามีอะไรหรือเปล่าครับใครเอ่ยอะไรเงี้ย
อืม
เป็นคนไทยโทรมาว่ะมึงก็แบบพูดว่าแบบนี่นนท์ใช่ไหม
เชี่ย
ลงมาหาที่ล็อบบี้หน่อย
เอ้า
กูก็ นี่ใครอะครับ ป้าเป็นป้าของเด็กสองคนที่มาด้วย
เอ้าแล้วขายประกันพี่อีกปะเนี่ย
กูก็เลยบอกมีอะไรบ้างครับพอดีจัดของอยู่เขาก็บอกว่าลงมาด่วนป้าไม่ต้องจะคุยด้วยคือกูก็เลยบอกเขาไปว่าเดี๋ยวต้องเก็บของลงมาป้าบอกให้ลงมาป้าไม่ต้องจะคุยด้วยต้องลงมาไม่งั้นป้าจะขึ้นไปตามถึงห้องมึง
เฮ้ย
ขึ้นไปตามถึงห้องป้าคุณป้าใจเย็นนะครับเดี๋ยวลงไปเนาะอะไรเงี้ยกูก็พูดกับเขาดีๆแหละกูก็เลยวางกูบอกแม่ป้าคนนี้โทรมาบอกให้ลงไปอ่ะแม่ลงมาทำไม
อืม
ไร้สาระค่อยคุยพรุ่งนี้เขาก็ว่างั้นเราก็อยากรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นก็ลงไป ลิฟต์เปิดปึ้ง ป้าอยู่หน้าลิฟต์
เฮีย
กูคิดในใจนนท์ไม่สนใจประกันป้าจริงเหรอลูก
อ๋อ
แต่ไม่ใช่จ้ะทุกคนไม่ใช่จ้ะพอไปถึงป้ารู้สึกไม่ดี คุณก็ถามว่าร้อนเหรอครับร้อนเหรอ
พี่ไม่กลัว
เขาก็บอกว่า ป้ารู้สึกว่า เรากับหลานป้าดูสนิทสนม กัน
เฮ้ย
จังเลยเนาะอ๋อครับพอดีว่า น่าจะเป็นรุ่นราวคราวเดียวกันด้วยแล้วก็น้องเขาก็มาปรึกษาเรื่องเอนทรานเรื่องแบบสอบตรงเรื่องการเข้ามหาลัยอะไรเงี้ยก็เลยให้คำปรึกษาเขาไปเขาก็บอกว่า
อืม
แต่ป้าไม่ชอบ
เอ้า
ไม่ชอบเรื่องอะไรอะครับเลิกยุ่งไปเลย
แค่นั้น
กับหลานป้า
ไม่มีเหตุผลด้วย
เหตุผล ยังไงอะเลิกยุ่งเพราะอะไรอะไรยังไงกูต้องเลิกยุ่งอะไรแล้วในเมื่อหลานเขาเป็นคนเข้ามาหากูเองด้วยซ้ำมานึกออกปะ
อ่าฮะใช่
ก็ป้าได้ยินมาว่าแบบมีคนมาแบบพูดในห้องน้ำตอนป้าไปเข้าห้องน้ำว่าเด็กสองคนนี้ดูสนิทกับพี่คนที่ชื่อนนท์มากจังเลยเนาะแบบป้าคนนี้ก็คงไปตีความว่าแบบสนิทสนมกันมากกว่าพี่น้อง
ในเชิงนั้นอ่าเชิง
แล้วเขาก็พูดบอกว่าเลิกยุ่งนะ ป้าขอ ป้าอาจจะทำในสิ่งที่ป้าไม่อยากทำอะไรครับ
เออ
คือป้าแบบ ป้าเคยสั่ง ยิงคน
เดี๋ยว
ที่ป้าไม่พอใจป้าสั่งยิงเลย
ที่ป้าไม่พอใจ ป้าสั่งยิงเลย
กูก็คิดในใจว่าเป็นเหตุผลที่ว่าหลานมึงเข้ามาคุยกับกูแล้วกูคุยกับหลานมึงเหรอแล้วเขาก็บอกว่าสั่งคนคนหนึ่งไปยิงคนที่ป้ารู้สึกไม่ดีป้าเตือนเขาแล้วแต่เขาก็ยังทำในสิ่งที่ป้าไม่ชอบป้าขอนะ ป้าไม่อยากทำร้ายเรา
อืม
เรายังดูมีอนาคต กูอยากจะถามว่าป้าดูละครช่องอะไร
อะไรพี่นะ
กูไม่เข้าใจว่าแบบ ว่าการที่กูมีมนุษยสัมพันธ์ดีกูพูดคุยกับหลานเขามันผิดเหรอวะแล้วประเด็นคือดูกูไม่ออกหรอ อยู่เนี่ยบนยอดเขาเอเวอเรสต์มองลงมายังดูออกเลยแล้วเขาบอกว่า ถ้าไม่เชื่อ เจอกัน
นี่
ตกใจไปแป๊บหนึ่งเพราะว่าคือขู่ฆ่าที่ไทยยังว่าเหี้ยแล้วขู่ฆ่าที่ฝรั่งเศส
เฮีย เฮีย
กว่า โอเคครับถ้าสมมติเป็นความสะดวกใจหรือว่าเป็นความสบายใจของคุณป้าเนี่ยนนท์ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าเป็นความรู้สึกของน้องเขาน้องเขาจะคิดยังไงเด็กมันจะรู้สึกยังไงเด็กมันอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยตัวมันทำอะไรผิดหรือเปล่ากูถึงไม่คุยกับมันมึงไม่คิดถึงหลานมึงเลยเหรอวะ
ใช่คือผมกำลังสนุกกับพี่นึกออกปะ
นึกออกป้ามาเที่ยวว่ะกูมาเที่ยวแล้วกูต้องห้ามพูดคุยกับใครหรอถ้างั้นเรียนเชิญคุณป้าไปเที่ยวคนเดียว
<laughs> เออใช่
พอขึ้นห้องไปกูบอกแม่แค่ว่า เขาไม่อยากให้ยุ่งกับหลานเขาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ถ้ากูบอกว่ากูฆ่าแม่กูฆ่าไอ้ป้าคนนั้นแน่นอนกูฟันธงมันไม่ใช่ความผิดเราแล้วทำไมเราต้องมาแบกสิ่งนี้ไว้ในหัวเราตลอดเวลามึงเข้าใจปะแต่วันสุดท้ายอยู่ที่เนเธอร์แลนด์อยู่ๆน้องม.6
ใช่
กับม.4 นั้นน้องสองคนนั้นน่ะเดินมาหากูแล้วก็บอกว่าพี่นนท์หนูขอโทษนะคะ ขอโทษอะไรหรออะไรเงี้ยขอโทษในสิ่งที่ คุณคนนั้นทำกับพี่นนท์เขาใช้ว่าคุณคนนั้น
คุณคนนั้น
บอกไม่เป็นไรพี่เข้าใจอะเขาก็เป็นห่วงแหละอะไรเงี้ยเราก็ยังเด็กอยู่อะไรเงี้ยอาจจะไม่เหมาะสมหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่แกก็รู้ใช่ไหมว่าเจตนาพี่คืออะไรเขาบอกว่ารู้หนูรู้ค่ะหนูก็เลยงงว่าอ้าวอยู่ๆทำไมพี่นนท์ถึงแบบ ไม่คุยกับหนูแล้วหนูก็เป็นคนเข้าหาพี่นนท์ด้วยซ้ำแล้วก็หนูรู้สึกว่าหนูอยู่ด้วยแล้วหนูมีความสุขเขาไม่น่าทำกับพี่นนท์อย่างนี้ทั้งๆที่เขาไม่ได้เป็นป้าแท้ๆของหนู จริงปะเนี่ยพี่ก็นึกว่าแบบ เป็นป้าแท้ๆเขาดูห่วงหนูแบบ สุดปังเลยนะห่วงหนูมากๆเลยนะ กลายเป็นว่าเหมือนแบบ น้องเขาก็ตัวติดกับกูไปเลยน้องก็พูดแล้วน้องก็บอกพ่อน้องเขาไปแล้วไลน์ไปบอกอะไรอย่างเงี้ยแล้วพ่อเขาคงไปพูดกับป้าคนนั้นไปแล้วแล้วพ่อเขาก็โทรมาขอโทษกูโทรขอโทษแม่กูว่าสิ่งที่ทำไปขอโทษด้วยนะครับแบบไม่คิดว่าจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นนั่นนี่นู่นอะไรเงี้ยเขาก็พูดดีแหละกูถึงไทยปุ๊บกูเล่าให้แม่ฟังแม่กูบอกไหน
อืม
มันอยู่ไหน กูต้องเบรกตัวเองแล้วกูก็ต้องเบรกแม่กูด้วยแม่ใจเย็นๆนะโอเคอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่เป็นไรเราไม่ได้ติดกับน้องอยู่แล้วคือเราเข้าใจว่าน้องไม่ได้รู้เรื่องนี้ด้วย
ใช่ อ่าฮะ ใช่ใช่
น่าจะโมโหที่กูไม่ซื้อประกันปะ
นะเออผมว่าอะไรจริงๆอ่ะ
ถ้ากูซื้อประกันการเดินทางที่เขาขายกูที่แม่น้ำแซนน่ะเดินทางบ่อยมีประกันเดินทางยัง
เออ
เขาอาจจะ happy นะ
ใช่อะไร happy ก็ได้
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความ friendly อาจจะโดนยิง พูดคุยกับหลานที่ไม่ใช่หลานตัวเองโดนยิง
โดนยิง
และที่ peak ก็คือไม่ซื้อประกันโดนยิงอีเหี้ยแล้วคือประเด็นคือเขาก็แบบลงจากเครื่องบินปุ๊บหายไปเลย
โดนยิง หายไป
มันทำให้กูรู้สึกเลยนะว่าต่างคนมันก็ต่างมุมมองจริงๆแหละ
อ่าฮะ
เพราะส่วนมากกูไม่เคยเจอคนแบบนี้ก็ถ้าชอบกด like and ใช่ก็ต้องกดแชร์ในช่อง Intanont House นะครับใน รถติดหาเล่าเรื่องแล้วก็จะมีเรื่องอื่นๆความพีก็คือมีเยอะมากแต่แนะนำให้ซื้อประกันกูเตือนแล้วนะ <laughs> มีอะไรก็ติชมกันบ้างหรือว่าใครเคยโดนขู่ฆ่าก็เม้นมาว่าอาจจะเพราะคุณไม่ซื้อประกัน
ไม่ซื้อประกัน
คอมเมนต์กันมาได้ใต้ล่างนี้นะครับก็วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ดูถึงตอนนี้นะคะแล้วก็ฝาก Intanont House ไว้ในดวงใจด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมซื้อประกัน
หรือประกัน
นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย อย่าลืมซื้อประกันนะมึง